ใช้ออนซอนสีมาตลอดตั้งแต่เตรียมต้นเลย ตั้งผมทำลำไยมาปีนี้ปีหนึ่งครับ ที่มันหน่วยดีหน่วยงาม
อืม
แล้วก็หน่วยที่มันได้เกียรติโดยเพราะว่าวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยมันหน่วยใหญ่ขนาดนี้
ครับ ครับ
มันเต้าวันที่หนึ่งเมื่อเต้าเดินพฤศจิกานั่นนะ
น่าผมก็ว่าลำไยเดือนพฤศจิกาเป็นว่าเป็นว่าธันวาเนาะ
เดือนนั้นนะ แม่น ครับ เนี่ยเดินธันวาแล้วก็ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อ๋อเนี่ย ดู แต่มันลูกใหญ่และลูกเสมอตัวเนาะ
ครับครับรู้สึกว่าดี
อ๋
ลูกมันดีและสม่ำเสมอดีครับ
อ นี่เนาะโอ้ดูอันนี้มันเหมือนแต่กับเหมือนพฤศจิกาเลยเนาะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
อ๋อ
เนี่ย
อันกี่วันพ่นอ่ะ
ผมถึงวันนี้ผม มันมันเปิ้นแนะนำให้เจ็ดวันถึงสิบวันเนาะ
ครับ
แต่ผมทำสิบวัน
สิบวันเนาะผมค่อยมีเวลาด่ะ
ที่พ้นเรื่อง มันค่อยมีเวลาเพราะผมก็
โอ้ขนาดนี้ได้ขนาดนี้เลยเนาะ
งานครับได้ขนาดนี้
ก็อู้ถึงว่ากูเตือนี่ใจของท้องตลาดกะ
ของตลาดครับใช้แบบเขาซื้อมาซื้อมามี
ครับอ๋อ เป็นแนะนำเป็นแนะนำก่อใจ
เพื่อนแนะนำก็ใช้ไปเรื่อยๆ
อื
แต่ทำปีนี้ใช้ออนซอนแต่งตั้งแต่เตรียมต้นมาก่อนรู้สึกว่าดี
ม
ลูกมันดีและสม่ำเสมอดีครับ
อ๋อ นี่เนาะโอ้ดูอันนี้มันเหมือนแต่กับเหมือนพฤศจิกาเลยเนาะดู
ครับครับครับ ครับครับ
แต่ลูกมันใหญ่อ่ะ
ไผ่มาหันก็อดงาม เพราะว่าเอาอย่างมาพ่น
โอ้
มันมันเหมือนกันกู้ต้นเลยครับพ่อกำนัน
โอ้
ไม้กำละ
ดู
ถ้าบากกำนี่จะบาไหวแล้วมันจะใหญ่ขึ้นมาเว้ยอ่ะ
โอ ดู
มันสม่ำเสมอแล้วมันใหญ่ขึ้นมาเว้ยอ่ะอืม
อย่างแจ๊ะอย่างว่านะฮะ
จะใหญ่ขึ้นมาเว้ยแล้วก็เขาต้องซ้อมไม้กำ
ใจ ใจออนซอน
ครับ
ใจซันโวตัวก่อน
ครับครับครับใช้
อ๋อ
ซันโวควบคู่กันไปก่อน
ผมพูดไปสองอย่างเนาะ
ลงยัง
โอ้ได้อย่างอี้เลย
แล้วก็ของมันมารูปนี้แล้วครับ กู้สวนเลย
โอ
อื้มเพราะว่าไผ่มาหันก็
ดู
ดูดีแล้วหันมันงาม
ตรงนี้
แล้วก็มาถ่ายทำกันขนาดเนอะมันก็พอดีนะเนาะ
ดู ครับ ครับโอ้ไปว่าพอดีแต่ดู
<laughs> ชอบที่ไหนโอ้ขนาดนะก็ต้อง
แต่
งามสม่ำเสมอดี
โอ้ได้แนะนำให้ห้องก็พอเนี่ย
ก็เขาเจ้าบ้านเฮานี่ก็มาอ๋อยังมาพ่นอ๋อยังมาชีเขาบอกเคยใจเนาะ
เขามาถามเลยเนาะ ครับ
แล้วแล้วก็ผมก็มาใจปีแรก แล้วก็ทำให้ผลผลิตออกมาถึงขนาดนี้ เขาก็ถามหาว่า
อืม ส่วนที่เขามันได้ดูมันสองสามส่วนประมาณเนี่ย
อย่างเดียวกับหมดครับ
โอ
ยังใคร้ให้เขาไปดูสวนหนองทุ่งอยู่นะ
เนี่ยเนี่ย
<laughs> งามอย่างเดียวกันเหมือนเหมือนกัน
โอ้
วันที่หนึ่ง ธันวาเนี่ยถือว่าเขากินมีรสหวานละเออรสหวานละ
ยอมยอมยอมรับอันนี้ยอมรับเลยอ่ะ
อ่านี่รสหวานมีละถือว่าเลิกกินได้สบายละ
วันธันวานี่มันมันดูเหมือนพฤศจิกาเลยอ่ะ เออเนาะอีถ้าเขาบอกฮู้นี่เขาบอกพฤศจิกาเขาเชื่อเขาแน่นะ
<laughs> เออเขาเชื่อละแน่นอนกับเพราะมัน
เชื่อเขาแน่นะเนี่ย แต่เขาจะได้มาเนาะเขาก็บอกคุณตามตรง
มัน แม่นเขาใส่อย่างใดเขาก็บอกว่าตามนั้นนะเนาะคนนี้
ดู เสมอตัวอ่ะดู เนาะ
ใส่
โอ
รูปนี้เลย้
แสดงว่า ได้ผลเนาะ
ถือว่าได้ผล
ไอ้อีนี่เปิงใจแล้วเนาะ
เอ้าเพิ่งใจกะอย่างปีนี้เด้อ
ครับ
ใครก็มาถามถามเรื่องเกี่ยวกับกับการ
ถ้าอย่างอีนี่อัน
ทำลำไยปีนี้
ผมมันได้อย่างอีกูปีพอใจเนาะ
พอใจกะ
อันเรื่องราคาว่าหำกำเนาะ
วางกัน
<laughs> โอ
ราคาเขากับค่อยว่ากัน
้ดีใจตัวดีใจตัว
ครับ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 ดีใจครับ
ครับโอ้ขอบคุณนักๆครับครับ
ครับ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 
ครับ